สวัสดีค่ะม.5 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคน เปิดไปที่ชีตหน้า 7 หัวข้อค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์จำนวนจริงใดๆ 1.2 โอเค ตอนนี้เราพอจะรู้จักค่า cos ค่าไซน์กันมาพอสมควรแล้วสำหรับมุมต่างๆ จากคลิปที่ผ่านมา ดังนั้นวันนี้เนี่ยพอเปิดมาดูชีตหน้า 7 เนี่ย ทางคอลัมน์ทางซ้ายนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีบทสรุปอยู่ 2 จุด เดี๋ยวจะพาดูนะคะ จุดแรกคือ บทสรุปตรงนี้ ไซน์ลบซีตาเท่ากับลบไซน์ซีตาคอสลบซีตาเท่ากับคอสซีตานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไซน์ ของมุมลบ 30 องศาจะ ถ้ายึดตามทฤษฎีนี้นะคะ เราก็จะได้ข้อสรุปทันทีว่า ไซน์ของมุมลบ 30 เท่ากับลบ ไซน์ของมุม 30 อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ และคอสของมุมลบ 45 จะเท่ากับค่า คอสของมุม 45 จะทำให้เราแก้ปัญหา หาคำตอบเกี่ยวกับฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ในมุมต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ดอกจันไว้ อันนี้คือกรอบที่ 1 ที่แม่อยากจะพาดู และต่อไปอีกกรอบหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะคะ กรอบสีม่วง บางคนอาจจะไม่มีสีเนาะ ดังนั้นอันนี้นะคะ กรอบนี้จะใช้ในกรณีที่มุมซีตาตรงนี้มีขนาดใหญ่เกินกว่า 2 พายเรเดียนหรือใหญ่กว่า 360 องศา ยกตัวอย่างเช่น ไซน์ของมุม 9 พายส่วน 2 เราก็มาแตก 9 พายส่วน 2 นะคะเขียนไซน์ไว้ก่อน แตก 9 พายส่วน 2 ให้เป็นมุมเต็มพาย 2 หารอะไร 2 4 เป็น 8 ใช่ไหม ถ้าเราจะเขียน 4 พายเลยก็ได้ในคนที่เข้าใจ แต่ในคนที่ยังไม่เข้าใจก็ แยก 9 พายส่วน 2 ออกเป็น 8 พายส่วน 2 บวกกับ 1 พายส่วน 2 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ก้อนที่เป็นมุมเต็มพายตรงนี้ คือ 4 พายแล้วก็บวกไปอีกพายส่วน 2 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเข้าทฤษฎีข้างบน เราก็จะได้ว่ามันก็คือค่าไซน์ของมุม พายส่วน 2 นั่นเอง มุมพายส่วน 2 ก็คือมุม 90 องศา 90 องศา 90 นะคะ ค่าไซน์ของมุม 90 อ่ะ พวกเราจะต้อง ใช้ มือข้างซ้ายของพวกเราเองให้ชินนะคะ ถ้าดูมือของแม่พวกเราอาจจะสับสน เป็นไซน์ 90 องศาก็มีค่าเท่ากับ 1 อันนี้ยกตัวอย่างของการใช้กรอบ ทฤษฎีนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆดู หน้า 7 คอลัมน์ทางด้านขวานะคะ ที่เป็นแบบฝึกหัด เป็นตัวอย่างที่ 1 มันจะมีการให้หาค่า 1 2 3 และ 4 มีอยู่ 4 ข้อที่จะให้เราหาค่าโดยความตั้งใจของเขาคือใช้ทฤษฎีในคอลัมน์ทางซ้ายมาหาเริ่มจากไซน์25 พายส่วน 3 ก็แยกให้เต็มพาย เอา 3 ไปหาร 25 นะคะ เดี๋ยวเราโน้ตไว้ตามแม่ก็ได้ว่าเอา 3 ไปหาร 25 เพื่อให้เต็ม เพื่อให้ลงตัว 3 เท่าไหร่ได้ 25 3 8 24 3 8 24 ก็ใส่เป็น 24 พายส่วน 3 24 พายส่วน 3 บวกอีกเท่าไหร่เป็น 25 พายส่วน 3 ก็บวกอีก 1 ส่วนก็คือพาย ส่วน 3 นะคะ ดังนั้นเขียน ไซน์เขียนเต็มพายก่อน 24 พายส่วน 3 ก็คือ 8 พาย แล้วก็บวกเศษคือพายส่วน 3 เพราะนั้นจากทฤษฎีกรอบที่ 2ไซน์ที่เต็มคู่พายแล้ว เพราะฉะนั้นค่าของมัน ก็จะมีค่าเท่ากับไซน์ พายส่วน 3 ไซน์พายส่วน 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ คือไซน์60 องศา พายส่วน 3 เท่ากับ 60 องศา นะคะไซน์พายส่วน 3 จึงมีค่าเท่ากับรูท3ส่วน 2 นั่นเองนี่คือคำตอบของข้อนี้ โจทย์ต่อมา ไซน์ของลบ25 พายส่วน 6 เอานำมาใส่ทฤษฎีกรอบแรก ไซน์ของลบซีตาเท่ากับลบไซน์ซีตาเพราะฉะนั้นจึงได้ลบ ไซน์ของมุม 25 พายส่วน 6 เสร็จแล้วก็มาแยก 25 พายส่วน 6 ออกให้เป็นมุมเต็มพายกับเศษ 6 ไปหาร 25 นั่นเอง 6 4 24 งั้นเขียน 24 พายส่วน 6 นะคะ 24 บวกไปอีกเท่าไหร่จึงเป็น 25 ก็บวกไปอีก 1 ส่วน เพราะฉะนั้น 1 พาย ส่วน 6 ไม่เขียน 1 หรือใครอยากจะเขียน 1 ก็ได้ เพื่ออยากจะ เห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่ 1 ส่วนบวกได้ 25 พายส่วน 6 นะคะแต่อันนี้โอเคเก็ตแล้วเพราะฉะนั้นลบ ไซน์เต็มพายก็คือ4พายใช่ไหมเพราะฉะนั้น4พายเนี่ยเราเข้าทฤษฎีก็คือเราไม่คิดตรง4พายนี้เราก็จะมาคิดตรงที่ว่า เศษพายส่วน 6 นั่นเอง ไซน์พายส่วน 6พายส่วน 6 คือมุม 30 องศา มุม 30 องศาได้ไซน์เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน2นะคะแต่อย่าลืมว่ามันมีลบอยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ ไซน์ของมุมลบ 25 พายส่วน 6 ก็เลยเท่ากับลบ1ส่วน 2 นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆดู หน้า 7 คอลัมน์ทางด้านขวานะคะที่เป็นแบบฝึกหัด เป็นตัวอย่างที่ 1 มันจะมีการให้หาค่า 1 2 3 และ 4 มีอยู่ 4 ข้อที่จะให้เราหาค่าโดยความตั้งใจของเขาคือใช้ทฤษฎีในคอลัมน์ทางซ้ายมาหาเริ่มจากไซน์25 พายส่วน 3 ก็แยกให้เต็มพาย เอา 3 ไปหาร 25 นะคะเดี๋ยวเราโน้ตไว้ตามแม่ก็ได้ว่าเอา 3 ไปหาร 25 เพื่อให้เต็ม เพื่อให้ลงตัว 3 เท่าไหร่ได้25 3 8 24 3 8 24 ก็ใส่เป็น 24 พายส่วน 3 24 พายส่วน 3 บวกอีกเท่าไหร่เป็น 25 พายส่วน 3 ก็บวกอีก 1 ส่วนก็คือพาย ส่วน 3 นะคะดังนั้นเขียน ไซน์เขียนเต็มพายก่อน 24 พายส่วน 3 ก็คือ 8 พายแล้วก็บวกเศษคือพายส่วน 3 เพราะนั้นจากทฤษฎีกรอบที่2ไซน์ที่เต็มคู่พายแล้วเพราะฉะนั้นค่าของมัน ก็จะมีค่าเท่ากับไซน์ พายส่วน 3ไซน์พายส่วน 3 เท่ากับเท่าไหร่คะคือไซน์60 องศาพายส่วน 3 เท่ากับ 60 องศา นะคะไซน์พายส่วน 3 จึงมีค่าเท่ากับรูท3ส่วน 2 นั่นเอง นี่คือคำตอบของข้อนี้ โจทย์ต่อมา ไซน์ของลบ25พายส่วน6เอานำมาใส่ทฤษฎีกรอบแรก ไซน์ของลบซีตาเท่ากับลบไซน์ซีตาเพราะฉะนั้นจึงได้ลบ ไซน์ของมุม25พายส่วน6เสร็จแล้วก็มาแยก25พายส่วน6ออกให้เป็นมุมเต็มพายกับเศษ6ไปหาร25นั่นเอง6 4 24งั้นเขียน24พายส่วน6นะคะ24บวกไปอีกเท่าไหร่จึงเป็น25ก็บวกไปอีก1ส่วนเพราะฉะนั้น1พาย ส่วน6ไม่เขียน1หรือใครอยากจะเขียน1ก็ได้ เพื่ออยากจะ เห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่1ส่วนบวกได้25พายส่วน6นะคะแต่อันนี้โอเคเก็ตแล้วเพราะฉะนั้นลบ ไซน์เต็มพายก็คือ4พายใช่ไหมเพราะฉะนั้น4พายเนี่ยเราเข้าทฤษฎีก็คือเราไม่คิดตรง4พายนี้เราก็จะมาคิดตรงที่ว่า เศษพายส่วน6นั่นเอง ไซน์พายส่วน6พายส่วน6คือมุม30องศา มุม30องศาได้ไซน์เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน2นะคะแต่อย่าลืมว่ามันมีลบอยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ ไซน์ของมุมลบ25พายส่วน6ก็เลยเท่ากับลบ1ส่วน2นั่นเองค่ะเด็กๆ